เข้าแล้วก็นี่เลย นี่ไง
เย็ดแค่เย็ดแค่
โอ้ เยโล
มาว่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ว้าว
โดนหลอก
เย้ย
หลบ สบาย DIZROGAMING บริการรับเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Kuroko Dunk City หรือ Slam Dunk ก็มีแพ็คให้เลือกมากมาย ทั้งเซิร์ฟในประเทศหรือต่างประเทศ รวมถึงรับซื้อ ขายและฝากขายในเกมต่างๆ เติมเกมเลือก DIZROGAMING อย่าลืมบอกมาจากช่อง So-Saint นะ แค่น่าพุ่งตบแบบ พี่สอนวิธีหาบอลทองหน่อยครับอยู่ที่ดวงครับ <laughs> ไม่คิดเส
เอาก่อน โอเค
โอ้ที่เวอร์ ใน YouTube มีแค่ช่องพี่ที่ทำเกี่ยวกับเกมนี้แล้วล่ะ มีเลคนหนึ่งครับ <laughs> RO มีจังหวะ3แน่นอนกับท่าปาบอลประจำตัวเฮียแก ปาบอลไม่รู้มีไหมอ่ะแต่จังหวะ3ผมพยายามอยากให้มันมีนะผมอยากให้มันมี ผมอยากให้มันมี อันนี้คืออยากให้มีเอง ไม่รู้มีไหมแต่อยากให้มีครับ หลังแป้นมีไหมอันนี้ก็ไม่รู้ครับแต่ในเรื่องอ่ะในเรื่องมันไม่ได้ใช้หลังแป้นนะมันจะมีท่าหนึ่งที่มันเปิดโซนใส่ซิลเวอร์ที่มันกระโดดปาบอลอ่ะแล้วซิลเวอร์มันกระโดดขึ้นมากันอ่ะแล้วก็มันหลบอ่ะมันหลบแล้วก็ปาที่มันกระโดดแล้วก็ปาบอลอ่ะผมจำได้ในเรื่องอ่ะ ที่มันกระโดดแล้วปาบอล มันมีในเรื่องอยู่กระโดดมาปุ๊บทำท่าจะดังกระโดดง้างบอลปื๊ดแล้วก็หน่วงตัวเองแล้วก็ปาบอล อย่างนั้นอ่ะมันมี แล้วก็ส่วนใหญ่ในเรื่องจะเป็นการลำแบบ street ball โยนบอลข้ามหัวมันถ้ามันเหมือนไอ้น่ะถ้ามันเหมือนเอาร่างหนึ่งอ่ะเวลาหักขาได้อ่ะที่มันดอกบอลข้ามหลังตัวเอง บอลข้ามหลังตัวเองแล้วก็ขึ้นโดดวนขามันอย่างนั้น เอาถามคง skill ประมาณนั้นมั้งลำก็คงจะเป็นแบบนั้น บอลทองกิจกรรมแนทดวงดีหน่อย เก็บบอลทองได้หลายอันเลยแต่กิจจบไปแล้วโอ้ใช่ครับมีพี่เจมอ่ะได้บอลทองมาครับตกปลาผมไม่ได้ ถ้าดวงดีได้บอลทองครับ มันเป็นทาคาโอเด้ก็เลย2 <laughs> น่าจะมา2กับ3ไหมไม่ทราบเหมือนกันครับ ต้องรอดูอันนี้เดาขำๆเดาสนุกสนุก โอ้3
อุ้ยโทษ
ปาบอล3แต้ม เฮ้ยคิเสะทำได้ด้วยปาบอล3แต้ม ดาวหอซิเวอร์ โอเคตีมีพอประมาณแล้ว อุ้ยเอาเลยอ่ะ
เอาไป
เกินไปเปล่า ฮึบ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 หลบหมดนี่หลบหมด ไปโซนละ4หน่วย อะไรเล่ามีละ หลบ สบายแต่เดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาเลเล่นละเดี๋ยวพี่ไปยืนรอ3แต้ม อุ้ยล้ม เวอร์ว่าไง อุ้ยหนึ่ง
โอ
อุ้ย
้
ดีฮะสวัสดีครับแทนสวัสดีครับ เรียบร้อย
ไม่ลง
ลงเลย
อ้าวสองแต้มโอ้
สอง
พักสองเหรอโอ้โหแต่สองปิดไฟ
สองเรียงไงวะ
อยู่แหลงอะไรครับอยู่ทองใหญ่ครับ อยู่ทองใหญ่สองมั้ง2หรือ3มั้งไม่แน่ใจครับน่าจะสอง อุ้ยสวย อุ้ยทาโกได้ สวย เอาเลยเอาเลย <laughs> โดน
โบ๊ะ <laughs>
อุ้ยกดผิดเอ้าโลก
อ้าว
เอ้ย
กดผิด
โอเค
กดผิดกดผิด
อ้าว
กดผิดอันนี้กดผิด จะลำแบบลำสุดคอมโบกดผิด กดช้าไปหน่อย สวย
อืม
เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยไม่ลง
อุ้ยไปลง
ซิลเวอร์มา
ไปพี่
สวย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ลงไม่ได้ ตัดหลอกสองดิเอ้าตัดบอล
อ่ะแต้มแต้ม
โอ้แม่งเดา เรียบร้อยลง
ลง
สแต็กแม่น มันก็แม่นน่ะ โดนอ่ะ ตัวมันก็แม่นอยู่นะเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ตัว
อะไรเล่า
อุ้ยสวย
สวย
อืม
เฮ้ยกดไอ้นี่ไม่ทัน
โบ๊ะ
มันกดอันตีนี่ไม่ทัน
เฮ้ย
โอ้
อ่ะกดอันตีจังหวะสองไม่ทันอ่ะ
โอ้โหทีเดียวติด
คือนิ้วมันระวิงอ่ะ
อุ้ยอ้าวไม่ทัน มันไม่ทัน
ไม่เป็นไรน้ำเยอะนิ้วระวิงอ่ะเมื่อกี้กดสีแดงไม่ทัน ขึ้นแล้วแต่กดไม่ทันไม่มีอันตีอะไรเลยเลย ตัวลงโจกเลยเอาห่างโอ้ตกถึงเหรอไกลขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ย
อุ้ย
จะม้วน อุ้ยไม่ได้
โอ้ยเต่าเกิน
ผมเราสไครต์ใหม่ได้ครับ ว้าตบไม่ทัน เลจะต้องแลกกับพี่ธง เลย
โดนปุ๊บอ่ะยังไม่โดน
ยัง ตบ วู้ยังผ่านอยู่
ผมกลัวแรกเราวิ่งไม่ทันตัวไม่วิ่งช้าโคตร
แต่ตอนบุกมันวิ่งไวมากนะ3
โอ้โหไม่ถึงไปไม่ถึง
ไก่รถลาก มีโซน โอ้ยโอ้โหไอ้นี่ก็จ้วงไม่หยุดเลยว่ะ ไม่ลง ฟังให้ไปพี่ เรียบร้อย
อ้าว
เย้ย
อ้าว
โดนหลอกเลย
เย้ย
จะเรียบมาดิจะเรียบมาดิ เราได้จะเข้าแล้วก็นี่เลย นี่ไง
ไม่เจอ
แย่แค่แย่แค่
อ้าว
เยลโล่
มาว่ะ
เยลโล่ลูกดีเยลโล่ ติวเอาโอปุ๊บมีวันตะกี้เอายอมแล้ว
อ้าว
เอ้ย
ยอมเลย
เอาจัดนะครับเมื่อกี้เอาจัดนะครับ เมื่อกี้โหดจัดอ่ะเมื่อกี้โคตรมันอ่ะ นี่หอยเกมหอยเกม
เฮ้ยโมเรียมา
คือกูล้มไหม
มีคนติดใจ
เกมบริยามากูล้มไหมเนี่ย
เอาไปเลย เลือกดูเขาก่อน
จริงเราหยิบอะไรก็ได้นะ เพราะว่าทีมงานเราเก่งแล้วไงตัวมันเก่งแล้ว ฮะ มาเจอไหน
มันเอามาเพื่อไม่ให้ไม่โดนพี
มาเจอไหนนี่ทีมนู้นละ
พี่หยิบคนกินไปสู้มันได้ปะ
<laughs> ไม่รู้
ถามว่ามัน rebound สู้ยากนะพี่แต่ว่าถามว่าได้ไหมมันได้มันได้มันได้แต่เกมบุกเราจะโหดมากเลยพี่บอกเลยเกมบุกเราจะโหดมากเลย เกมบุกเราจะโหด
แต่เขาอาจจะยิงแสกรัว
ใช่ คือพี่ไม่ต้องเล่นบูราณหนึ่งอะเพราะเกมนี้มันไม่มีใครทำวงในเรา <laughs> ไม่ต้องเล่นตัวตบในอะ เกมนี้เราไม่ต้องเล่นตัวตบในอะคือมันไม่มีใครเล่นวงในอะทีมนู้น แต่เห็นพี่เล่นคุณลูกกวนหนึ่งอะได้ครับได้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวรอนี่ก่อนนะครับ คุณลูกกวนหนึ่งเดี๋ยวจัดได้ครับเรามีเลทำแต้มแล้วครับเก็บบอลให้เลยิงไป ถ้าราคาวิสามต้องจัด ไหนต้องดูคอมนะวิสามตัวมันไม่ค่อยเก่งอ่ะผมไม่ค่อย พูดตามตรงคือไม่ค่อยชอบเล่นคาวิสามเท่าไหร่
ๆตรงนั้นตบง่ายมากเลย
ตัว ตัวมันไม่ค่อยเก่ง ผมไม่ค่อยเอามาทำแต้มด้วย คือคนตบเป็นกันอยู่แล้วคือมันก็มีแค่1กับ2อ่ะ แค่นั้นครับ อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้วกู
แล้วมันเป็นไอ้นั่นอ่ะมันเป็นไอ้ เสือฮายาคาวะคือก็ตัวมันไม่มีท่าตบอ่ะตัวมันตบกาก
อื้อหือ
ก็สบายสบาย
มันคายับ
วิสอนให้ไม่ทัน
กูวิ่งช้ามาก
ตบถึงนะเมื่อกี้แต่ตบไม่ทัน <laughs> มันผ่านจริงเหรอเนี่ย
แย่แค่ผ่านตลอด
ผมได้คามิสองเจอคามิตบยับเลยพี่คามิโตะมันตบเก่งครับอันนี้ไม่แปลกครับคามิโตะมันตบเก่งครับ ไงดี เฮ้ยมันไม่ยิงเลย
อุ้ย
โอ้ยตบให้ไปถึงอีกแล้ว
โดนไอ้เชี่ยนี่
พี่ธงขอมือไว้ ไปเลยอ้าวไม่ติดอุ้ยสวยพี่
เนาะ อ่ะ
<laughs> นึกว่ามันจะม้วนแล้วขึ้นไปเลย นึกว่าตัวละครจะม้วนแล้วขึ้นไปเลย ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
กลัวแบบขอเปลี่ยนกับพี่ธงแล้วผม
ตัวไม่ทันเหรอ
เรียบร้อยไม่ลง กลัววิ่งไม่ทัน
เฮ้ย
ไงดี สองแต้มสองแต้ม
โอ้โหแม่ง
เรียบร้อย หลบเอายืนนิ่ง
ไม่โดดด้วย
ไม่โดด ติดโซนละ อุ้ย
หมดเรียบร้อย
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อ่ะอยู่ตรงหน้าเลยนี่ว่ะ
เรียบร้อย
อ้าว
รักไก่ รักไก่ได้เสมอครับ
นะผมลองเปลี่ยนดิ
ยังไงดี สี่ตัดบอลไหม ไม่ตัดเลยเหรอไม่ลง
ลงอุ้ย
อุ้ยเอาไม่ได้ได้ไงวะคิเตะ
อ่ะ
นี่ดักช่วงอุ้ยเอาชิบหายละ
เยอะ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 โอเค
โดนเล่ อ๋อแม่น
โอ้โห
เลลองถือบอลวิ่งไปวิ่งมาดิพี่จะดูว่าบอลในดีปะมันจะประกบพี่ปะวะ
ผมต้องติวแล้ว
อันนะตามติดตูด
นี่อ่ะ โอ้เนี่ยมันทันอ่ะมันทันอ่ะ
เย้ยเหรอ
จะลองดูเฉยๆว่ามันตามไหมอุ้ยสวย
โอเค
นี่หลอกหมด <laughs> หลอกหมดหลอกหมดคอมโบหลอกหมดครับ ไหนดี อุ้ยยิงเลยเหรอ
เฮ้ย
ฟังให้อ๋อ
โอ้โห
ทีมมึงแม่นนะ ทีมแม่นนะ อุ้ยล้ม แต่ยิงเฮ้ยมีสอง
แย่แย่
เอาไปลอง
แล้วแม็กไม่ลง
มีสอง ลบเอื้อโดน ลม
โอ้ไม่ถึงไม่ทัน
โอ้ฮะตอนให้ไม่ทันโทษที ที่สามเก่งถ้าเล่นดีๆที่สามตัวมันเก่งครับมันเล่นได้เยอะครับ
มันตัวเร็วอะผมสู้มันยากอะ
อุ้ยสอง
โอ้โดน
ตีหรือเปล่า ไม่ลง
ไม่ลง
อ๋อสองแต้ม
เฮ้ย
โอ้
สองแต้ม
โอ้โหสองแต้ม
โหอะไรขนาดนั้น
สองก็แม่นสามก็แม่นโดนส้นตีนจัดเลย
แต้ม อุ้ยกดอันตีไม่ทัน สวยพี่ ปิ้ว อายุ ต้องระวัง3แต้ม ระวังอันติมุริยามะอยู่ อุ้ยล้ม
อุ้ยถ้ากูล้มได้ไง
ก็ตบให้ไม่ถึงตบช้าไป ตบช้าไปหน่อย สวยอุ้ยทันอ่ะ
ไม่ลงโอ้มันพุ่งรีบาว
ตังให้ สวยพี่
ตัว
ลงวะไม่ลง
อุ้ย
อุ้ยชิบหายละ ไม่น่าเข้าไปช่วยเลย4แต้ม มันอยู่อะ ตบโอ้โหมึงดอกันทุกคนเลยเหรอ โอ้ยอะไรอะ
ลง
เฮ้ยจานวิ่งจาน
มันเหมือนโดดสามทีเลยปะ
มันโดดไกลขนาดนั้นอะเจมส์ฮาร์เดนมาเอง <laughs> พูดไกลอะ
เฮ้ย
ยังตบ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ เข้ามาอยู่ดีก็ขอมือไปเลย แม่งกล้าเล่นได้ยังไง ชิบหายละ ฟังอ้าว อ้าวต้องพูดเลยว่าอ่ะอุ้ยเรียบร้อย
ลง
แต้มทองแล้วเว้ย สวยสวยเรามีมือปืนอยู่ อุ้ยล้ม
อุ้ย
ไม่ลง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  รอตบมันตีให้ โอเค
อุ้ย
โอ้
ฮะ ปฏิบัติสาม
อุ้ย
ครับ มีโซนอยู่อะ ยังไงดี โอ้โห กูไม่ยอมแพ้กูไม่ยอมแพ้
เดี๋ยวล้มหมดเลย
กูไม่ยอมแพ้กูสู้ เป้าหมายไว้พุ่งชน
แอม
เฮ้ยไม่ลงชิบหายแล้ว
เฮ้ยอ้าว มันพุ่งเลยไปแล้วไม่ใช่เหรอ อุ้ย
ระวังระวัง
โอ้
เลย
เฮ้ยอ้าวลง
โมริยามะไม่มีอันติโมริยามะใช้ไปแล้วระวังแค่มันยิงไม่ลงแล้วก็อันติ rebound มันน่าจะมีอันติ rebound อยู่ เดี๋ยวรอวิ่งไปตบให้
โอ้
โอ้โหลง
ด้วย
โหไม่ถึง
5 วิ
มันวิ่งช้ามาก
ยังไงดี
ไม่รู้
สองแต้ม
จัดไป โอเคหมด ปง
โอ้โอ้โอ้ลงวะเนี่ย
เฮ้ยชิบหายละไม่ลงไม่ลง
โอเค
แม่งเอ้ย2แต้มพุ่งไปกูหม่งเลย ระยะไม่ถึงหรอ ต้องใส่ไกลไปหน่อย
ที่น่าจะจำแพ้มันสแต็กขนาดนั้นละ
อุ้ย
อ้าวได้ What the fuck
ดังแม่งเลยกัน13เปิดตีมายังวะโมริยามะ โอ้
โอ้โห
แม่นี่
อุ้ย
เตมีปะ
แม่นเหลือเกินผมมีแต่มันอาจจะไม่ลงนะ
ยากว่ะ ตรงปะ ที่ผ่านแล้วเฮ้ยสวยพี่
สวย สวย
สวย จะแพ้ทีมตัวฟรีไม่ได้นะพี่ <laughs> ยิง ล่าง3 2ตัวจะแพ้ทีมตัวฟรี มันแม่นอ่ะทีมนู้นมันแม่นอ่ะ
ตัววิ่งไม่ทันอะ ผมวิ่งตามมันไม่ทัน
อันแน่หลอก ทีมมนุษย์มันแม่นอ่ะ ไม่ลง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โ
โอ้
เนี่ย
หเดี๋ยวแมนเนี่ย
คุณเกิน
มันแม่นอ่ะ เนี่ยมันแม่นอ่ะ สู้ดิยิงสู้เลย โชว์ความแม่นเราไป แม่นไหม
โอ้ลงไง
เออเราก็แม่นเว้ยอย่าไปยอม
อ้าว มาดิวะ
เราก็แม่นด้วยเอง อย่าไปยอมอย่าไปหยอง
แต่ผมไม่ทัน
ไปลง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 ติรีบาวโอเ
เฮ้ย
อือ
ค โอเค
แอม
น้ำสาม ขอมึงอย่าแม่นพอ
พี่จะมามาก่อนเลย
ลุมสองเลยพี่ตรงนั้น นี่ผมเอง โอเค
โอ้
สวยพี่
เอ้ย
สวย
โอ้โห
โอ้โหลี่
ไอ้เหี้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ
มีโซนมีโซน5 วิ
พี่พุ่งไปดังเลยได้ปะ
ได้พี่
อืมไว้ตายคุณกิน
ระวังสามระวังสามแต่ไอ้โมริยามะมันไอ้หุ้ยโมริยามะไม่มี stack
อุ๊ย
โอเคเรียบร้อยติด
เออเออ
มันติด <laughs> มันไม่มี stack มันยิงไม่ได้โมริยามะมันเพิ่งยิงแสกไป เกือบแตก